ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับกันช่วงเย็นนะครับสำหรับคันนี้นะที่ผมแจ้งให้ทราบก่อนแล้วเมื่อช่วงก่อนเที่ยงนะฮะกับคันนี้นะครับกับการเคลือบแก้วทั้งหมด2รอบเรียบร้อยแล้วนะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกโปรรวมทั้งภายในห้องเครื่องและภายในห้องโดยสารด้วยครับคันนี้เรียบร้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Fortuner Legender 2.8 Sigma 4 แน่นอนครับคันนี้เป็นตัว top line สุดใน Fortuner Legender เลยซึ่งสีขาวน่าจะมาเป็นคันแรกนะสำหรับตัวท็อปอย่างนี้ไม่ท็อปธรรมดาแต่งมาด้วยนะครับกับของแต่งนะครับสามารถเคลือบแก้วได้นะครับจะบอกว่าคันนี้มีของแต่งที่น่าให้เคลือบแก้วหลายชิ้นมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก นะครับฝากระโปรงนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นคาร์บอนเล็กน้อยเหลือคืออย่างเดียวที่เป็นโช้คกับผมไม่สามารถล้วงไปนั่นได้นะครับถ้าเป็นแพ็กเกจ Super Coat เนี่ยเราจัดให้ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะต้องเริ่มยกล้างช่วงล่างใหม่ coating ช่วงล่างทั้งหมดเลยแต่วันนี้นะครับแค่นี้นี่ก็สุดยอดมากๆแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมการเคลือบแก้วนะครับ Mega Ceramic Pro นะฮะใช้เวลาในการทำประมาณ2วันหรือประมาณ24ชั่วโมงนะครับกับอีก8ชั่วโมงนั้นเราไว้ตอนกลางคืนเรามาทำงานไม่ได้เนาะคันนี้นะครับส่งงานเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวาน ตอนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วที่จริงเสร็จตั้งแต่ประมาณบ่ายสามนะครับแต่ลูกค้านี่ให้เวลาเต็มที่แต่ว่าเราก็อยากให้ตัวรถเซ็ตเต็มที่เลยก่อนที่เราจะมาไลฟ์สดส่งงานกันนะครับก็พามาดูของแต่งนะก้มแล้วก้มอีกสวยงามนะอันนี้พามาดูชิ้นนี้นะครับเอาฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็นนะ มาดูเป็นชิ้นส่วนคาร์บอนนะครับ ที่เป็นตัวปิดตรงไฟตัดหมอก ของรถตัวนี้เป็นของ GR Sport ก็คือ Gazoo Racing นี่เองนะครับกับฝากระโปรงคาร์บอนนะครับฝากระโปรงนี่มาจาก นี่ครับสำนักแต่งนี้นะ มอนซ่าช็อปนะครับก็ใครที่หาอยู่ก็ลองติดต่อสอบถามเขาดูผมไม่ได้ขายนะกับรายนี้นะครับ มันค่อนข้างใหญ่ดีนะครับเห็นปะรถใหญ่ลายใหญ่เข้าท่าผมก็เห็นลายใหญ่กว่านี้อีกนะครับแต่ว่าอันเนี้ยกำลังดีนะครับสำหรับรถ Toyota Fortuner Legender มาดูล้อแม็กมาดูล้อแม็กล้อแม็กขนาดเท่าไหร่เนี่ย20 นิ้วนะครับ ลายบึกบึนมากนะฮะแล้วก็ในส่วนของโช้คนะโช้ค Profender นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปด้วยเนาะเท่าที่เห็นมีถังแก๊สนะครับมีตัว ปรับ เยอะแยะมากมายเลยนะฮะปรับ rebound นะตรงถังแก๊สแล้วก็มีตัว suspension ให้ยกสูงมาอีกอันหนึ่งคือส่องของแต่งเขาก็เพลินแล้วอะนะครับสำหรับ คันนี้นะฮะใช้เวลาในการทำที่เหมาะสมเรียบร้อยสวยงามนะครับกับรถสีขาวผมถึงบอกว่าตอนนี้ผมต้องขอมาส่งงานกันในที่ค่อนข้างแสงจำกัดเพื่อให้เห็นความเงาอย่างชัดเจนของรถรุ่นนี้นะครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender ตัวนี้เป็นตัว 2.8 Sigma 4 ก็คือเครื่อง 2.8 นะครับแล้วก็ขับ 4 ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับติดต่อที่จริงจองคิวมาแล้วตอนนี้มีธุระเล็กน้อยแต่ลูกค้าก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะฮะก็ยังคงกลับมาให้เราได้ทำกันนะครับขอบพระคุณจริงๆนะฮะคันนี้นะครับสวยงามนะครับอย่างที่เห็นนะใจจริงอยากจะไปโชว์ข้างนอกเหมือนกันแต่ว่าฝุ่นมันเยอะช่วงเย็นถ้ามีโอกาสนะทุกคนเห็นในตอนที่มันไม่มีแดดแล้ว ถ้าอยากดูตอนมีแดดคุณจะเห็นเลยว่าพวกเมทัลลิกสี อย่างเงี้ยในสีขาวอ่ะมันจะ วิงวับมากนะครับคันนี้นี่สวยงามน่าดูชมทีเดียวรวมถึงการเคลือบภายในห้องเครื่องด้วยห้องโดยสารด้วยนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นห้องโดยสารจะเป็นสี two-tone ลักษณะนี้มีขาวกับดำถ้าเป็นตัวท็อป อันนี้ผมจำได้นะครับถ้าเป็นตัวรองลงมาจะไม่ใช่สีนี้จะเป็นสีแดงเนาะกับสีดำดำแดงอันนี้เป็นตัวท็อปเลยตัวท็อปจะเป็นสีครีมสีดำนะครับไฟ ambient light ตรงนี้ไฟ ambient light ตรงนี้ไฟตรงนี้ไฟตรงนี้ด้วยมั้งนะฮะ ซึ่งคันนี้ ท็อปสุดนะครับกับที่ทำมาเหลืออย่างเดียวที่ Fortuner ไม่มี <laughs> ยังจะบอกนะก็คือไม่มีราคาซันรูฟนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับถ้าคนได้ใช้ก็ได้ใช้ถ้าคนไม่ได้ใช้ก็ไม่เคยเปิดใช้เลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าบางคนมีประโยชน์ บางคนนี่ยังหาประโยชน์ไม่เจอนะครับ ก็แล้วแต่นะครับผมคือซึ่งรถรุ่นนี้เป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่เข้ามาทำการเคลือบแก้วค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ฝากขอบพระคุณทุกท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับติดตามรับชมรับฟังกันมาตลอดนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะที่ทำให้รู้ว่าหลังจากการเคลือบแก้วแล้วมันเงามันมีค่ามากขึ้นเพียงใดนะครับสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะต้องขอลาท่านผู้ชมและขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรถคันนี้ด้วยครับที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนครับเคลือบแก้วที่ไหนก็ได้ครับแต่อยากได้เคลือบแก้วดีมีคุณภาพเลือก RPM Auto Detailing วันนี้มิกกี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ